สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับผมจะมาลงด่านของ Pirate King นะครับของเวล หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ให้รับชมกันนะครับ ซึ่ง Pirate King ของรอบนี้มันมีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือจะเป็น quest quest ปกตินะครับเราจะต้องอาเก็บเต่าสีรุ้งไม่ว่าจะเป็นเต่าเด็กเต่าแก่เต่าเจ้าหญิงให้ครบห้าร้อยตัวใช่ไหมล่ะถึงจะได้รางวัลสูงสุดซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนไป คือเก็บเต่าห้าร้อยตัวเนี่ยโอเคยังอยู่นะครับแต่มันคือจะมีการเพิ่มเติมก็คือว่าจะต้องมีการเก็บเต่าเจ้าหญิงด้วย มันบังคับนะครับให้เราเก็บเต่าเจ้าหญิงให้ครบสูงสุดอยู่ที่สามสิบตัว ซึ่งครบยี่สิบห้าตัวคุณได้เพชรไปยี่สิบเม็ด ปัญหาคือเต่าเจ้าหญิงมัน drop ง่ายสักที่ไหนล่ะ อ่าบางคนเขาเล่นกันถึงเวล หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ บางคนก็ยังไม่ drop สักตัวผมเห็นคนญี่ปุ่นฝรั่งเขาบ่นกันอยู่นะใน X อะว่าไม่ drop ตัวเลยคือไอ้ quest อันเนี้ยเป็น quest ที่หนึ่งเลยคือว่าคุณต้องดวงดี สองอ่าถ้าหากมีตัวละครที่ใหม่ๆนะก็ใส่ไปมันเพิ่มของ drop มากขึ้นแต่ถึงจะเพิ่มของ drop มากขึ้นถ้าหากดวงไม่ดี drop ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ เลยเป็น quest ที่รู้สึกว่าจะต้องวัดดวงแบบสุดๆเลยเนาะในการลงไปเพื่อ drop เต่าเจ้าหญิง ซึ่งเห็นมีคนเขาบอกว่าถ้าหากคุณต้องการจะได้เต่าเจ้าหญิงแบบง่ายๆ คุณต้องเล่นไปถึงเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ต้องลงเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแบบรัวๆไปเลย มันก็จะ drop ได้ง่ายมากขึ้นผมก็เลยปกตินะปกติผมจะเล่น Pirate King เนี่ยขึ้นไปเวลของหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณช่วงของสิ้นเดือนเพราะไม่รีบไม่ร้อนวันแรกๆเนี่ยฟาร์มเต่าไปก่อนให้ครบ อ่ะห้าร้อยตัวก่อนแล้วค่อยขึ้นไปเวลของอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบช่วงของสิ้นเดือนแต่ตอนนี้ทำไม่ได้ผมต้องรีบขึ้นไปเวลของหนึ่งร้อยห้าสิบโดยเร็วเพื่อจะได้ไป drop เต่าลุงให้ได้ครบสามสิบตัวซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ บอกเลยแม่ง drop ยากมาก เล่นมาหลายเดือนแล้วไม่เคย drop ได้สักตัวไม่เคยได้นะ มากับ Pirate King นะครับของเวลร้อยถึงร้อยห้าสิบนะครับทีมผมก็จะเป็นทีมแบบว่า ไร้ตัวใหม่ support ไม่มีก็ได้นะ อ่าด่านของเวลร้อยถึงร้อยห้าสิบเนี่ยอ่า skill โคตรยาวเลยนะ ก็กลุ่มสามมีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นมืดมนมีการช็อตมีการปิดไม้ตายและมีเกราะ barrier แก้วของ ที เอ็น ดี สามอันหนึ่ง turn กลุ่มสี่ก็จะมีสองตัวคือจะเป็นไอ้เจ้าอาพันโทหนูกับอาพ่อของนามิจังนะครับถ้าหากเราไม่ตีพ่อนามิจังตายพอจบ turn ไป พ่อนามิจังก็จะหนีไปนะ แล้วก็สามารถล้าง buff ของลดโจมตีให้เราได้เก้าสิบเก้า turn นะครับด่านเนี้ยเราเจอลดโจมตีไปเก้าสิบเก้า turn นะ แล้วมีการมีเกราะสีรุ้ง อ่าเพิ่มเวลาของมาตราแถวบน แล้วก็มีการช็อตของลูกเรือหก turn ล็อกอ่าศัตรูทำให้เราตีได้แค่พลโทหนูคนเดียวนะครับ แล้วมีอ่าถ้าหากค่า chain น้อยกว่า สามจุดห้า เท่า ลดโจมตีลงไปนะครับ แล้วก็เกราะ barrier สามสิบ hit หนึ่ง turn ปิดอาร์บีหลักนะครับหนึ่ง turn ประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็บอสนะครับ บอสก็จะมีการเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะครับ ลดความแรงของแก้วสีสีทั้งหมดรวมว่างเปล่า G ระเบิดด้วย แดงเขียวฟ้าม่วงเหลืองถูกลด damage ลงไปนะ คุณต้องใช้เป็นแก้ววาโนะแก้วรุ้งแก้วเทียนดี แก้วขนมหรือแก้วอ่า หมดแล้วดีกว่านี่แหละ ก็ประมาณเนาะถึงจะสามารถตีเข้านะครับแก้วสีสี G ว่างเปล่าระเบิดเป็นแก้วของแพะเป็นแก้วที่ความแรงถูกลดลงไปนะครับ มีช็อตสิบ turn โซ่แถวบนเก้า turn เผาไหม้อยู่ที่ อ่าห้า turn ใช่ไหมเผาไหม้หก turn นะครับถ้าหากค่า chain น้อยกว่า สี่จุดห้า เท่าถูกลดโจมตีลงไป buff ไม่ตายเจ็ด turn นะครับ แล้วก็ถ้าหากแก้วเป็นแก้ว สีสีหรือพวก ที เอ็น ดี ก็ตาม เอ้ย แก้วสีสีหรือเอ่อแก้วระเบิดอะไรอย่างนี้ก็ตามจะถูกเปลี่ยนเป็นแก้วของซูเปอร์มืดมนถ้าหากเป็นแก้วของรุ้งวาโนะขนม เนื้อ ที เอ็น ดี จะไม่ถูกเปลี่ยนเป็นแก้วของซูเปอร์มืดมนนะครับและมีการล็อกค่า chain ให้เราซึ่งการล็อกค่า chain นี้เป็นการล็อกค่า chain ที่ไม่น่าดีหรอกเพราะไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ เกมไม่ได้เขียนบอกนะแต่เป็นการล็อกค่า chain ที่ไม่ดีให้เราห้า turn เกราะสีทองหนึ่ง turn ถ้าหากเรา buff damage ตอนจบ turn โดยการใช้ไม้ตายตอนเจอบอส บอสจะล้าง buff ดีๆของเราทั้งหมดแล้วก็จำกัดการตีสามารถตีได้แค่สองครั้งในหนึ่ง turn buff อยู่สาม turn นะครับ skill โคตรยาวเลยซึ่งทีมผมนะครับ ก็ใช้เป็นทีมทีมนะครับ ทีมเนี้ยคุณสามารถใช้เพื่อนเป็นนามิจังใหม่สีเขียวได้นะถ้าหากคุณใช้เพื่อนเป็นนามิจังใหม่สีเขียวสิ่งหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็คือว่ายามาโตะ ยามาโตะ วี เอส ไคโดตัวนี้
未熟なガキが錠を外して
support ต้องใส่เพิ่มเป็นโมโมสุเกะ
ここを出て行く気か。
อ่าโมโมสุเกะมังกรสีเหลืองครับ
ああ、僕はルフィと一緒に海へ出る。
อยู่ไหนวะโมโมตัวนี้ครับ คุณต้องใส่ support เป็นโมโมตัวนี้นะ
人がそう簡単に変われると思うな。
support คืออาสามารถออกมาทำการ buff อา damage ตอนจบ turn ได้หนึ่ง turn นะครับ ถ้าหากคุณใช้เพื่อนเป็นนามิใหม่สีเขียวยามาโตะต้องใส่ support เป็นโมโมะนะครับ ซึ่งทีมเนี้ยอาใช้ได้ทั้งเป็นนามิใหม่ และก็ใช้ได้ทั้งเป็นนามิ limited หกดาว ซึ่งตอนที่ผมจะโชว์เป็นนามิ
なんてどう？
limited หกดาวก่อนนะ เผื่อว่าคุณหาเพื่อนนามิใหม่ไม่ได้เนาะ ก็ใช้เป็นนามิ limited หกดาวแทนได้เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็กัปตันผมก็จะเป็นนิกะนะครับ นิกะเหลืองนะครับหกดาวครับ support นิกะเหลืองถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็น แต่มีดีไหม ดี ดียังไง support ของโซคิงสามารถทำการ buff ของเกราะสีรุ้งได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ซึ่งเราไม่ได้เอามากัน damage แต่เราเอาเพื่อเพิ่มโจมตี เพราะ skill ของยามาโตะ วี เอส คือสามารถ buff โจมตี
未熟なガキが錠を外して
ขึ้นอยู่กับเกราะรุ้งที่เรามีอยู่
ここを出て行く気か。
ถ้าหากไม่มีเกราะรุ้งก็ damage ไม่แรง
ああ、僕はルフィと一緒に海へ出る。
ถ้าหากมีเกราะรุ้ง damage ก็ยิ่งแรงขึ้นไปเนาะ เพราะงั้น support โซคิงมีก็ดี ไม่มีไม่เป็นไร แล้วก็จะเป็นแชงนะครับ แชงกลุ่มนะครับหกดาวบวกนะ ต้องหกดาวบวกนะครับ
うぬぼれるなよ。
อ่า แล้วก็เป็นซันจินามิจังนะครับ ตัวคู่ตัวฟรีของ Treasure Map นะครับ อ่า support ซันจินามิมีก็ดีมากๆเลย ไม่มีก็ไม่เป็นไร วัดดวงได้อยู่นะ support ของฮัจจินะครับ ฮัจจินั้นสามารถทำการเปลี่ยนแก้วที่ติดกับตัวนี้ให้กลายเป็นแก้วของเนื้อได้นะ เปลี่ยนแก้วของมืดมนน่ะให้กลายเป็นแก้วของเนื้อได้นะครับ ซึ่งถามว่าไม่จำเป็นตรงไหน กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเนี่ย คุณสามารถพยายามหาแก้วตรงสีได้และให้อ่าเปลี่ยน ชิราโฮชิคู่ตัวนี้กดเปลี่ยนตัวถ้าหากเป็นแก้วตรงสีกดเปลี่ยนตัวไป
初めは怖がってすいませんでした。
จะกลายเป็นแก้วรุ้ง เมื่อกลายเป็นแก้วรุ้งแล้วศัตรูจะไม่สามารถเปลี่ยนออกได้เนาะ เพราะงั้น support มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เป็นทีมที่ว่า support ก็ไม่ได้จำเป็นนะ ส่วนเรืออะไรก็ได้ใส่เป็นเรือไม้เรือแมรี่อะไรก็ได้ใส่ใส่เผื่อเรือก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็เป็นทีมประมาณเนาะไปลุยกันเลยครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็แนะนำร้านของ Zombie Lust นะครับ ร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรนะครับ หลากหลายเกมเนาะ ก็มีทั้งเกมของอ่า One Piece Bounty Rush นะครับ Beat Brave Soul นะครับ Dragon Ball Legend Black Clover Solo Leveling นะครับ แล้วก็เกมเรานะครับของเกม One Piece Treasure Cruise นะ ก็สามารถมาหาซื้อ ไอ ดี ดองเพชรกันได้เนาะ ราคาไม่แพงครับ แถมมีแบบสุ่มนะครับ สุ่มแบบสิบเพชรนะ ซึ่งผมเคยสุ่มได้นะครับ สุ่มไม่ยาก ลองเข้ามาสุ่มเข้ามาซื้อกันได้ครับ ซึ่งลิงก์ร้านค้านะครับ อยู่ใต้คลิปนะ หรือคุณสามารถ search ใน Google พิมพ์คำว่า Zombie Rush ก็มีขึ้นด้วยเหมือนกันครับ ร้านของ Zombie Rush ครับ มาลุยกันเลยครับ ซึ่งทีมเนี้ยมันไม่ได้คูณอาของ drop นะ แต่คือแบบเน้นผ่านนะครับ แล้วก็ข้อเสียคือจะต้องดอง turn ก่อนนะ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองต้องดอง turn นะครับ ก็เป็นทีมที่เอาไว้กับคนที่ว่าไม่มีตัวละครใหม่ หรือไม่มีตัวละครสิบปีเลย คุณเปิดกาชาสิบปีมาไม่มีตัวละครใหม่เลย ก็ใช้ทีมทีมนี้ได้นะครับ เนี่ยถ้าหากแก้วเป็นตรงสีนะครับ คุณกดเปลี่ยนตัว ชิราคู่เห็นไหมมันกลายเป็นแก้วของอ่ารุ้งให้นะ เมื่อกลายเป็นแก้วของรุ้งแล้ว เมื่อคุณเจอบอสกลุ่มสามบอสกลุ่มสามจะมีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นแก้วของมืดมนได้ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วของมืดมน เจอแก้วของรุ้งตรงนี้จะไม่สามารถถูกเปลี่ยนออกไปได้ เพราะงั้น support ของฮาจิผมจึงบอกว่ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงเนี่ยเปลี่ยนตัวเห็นไหมมันกลายเป็นแก้วรุ้งแล้ว เพราะงั้น support ฮาจิก็ไม่จำเป็นเนาะทีมนี้เลยเป็นทีมที่ support จะใส่ก็ดีไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร <laughs> เป็นทีมที่ค่อนข้างจะง่ายๆนะครับง่ายๆนะ เน้นผ่านนะครับ ไม่เน้นแบบว่าอ่าคูณของ drop หรือคูณตรงคูณแต้มอะไรนะครับ ก็เป็นทีมที่ ใครก็จัดได้แหละ ถ้าหากมีตัวละครเก่าๆ พวกอ่านิกะพวกยามาโตะอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ายามาโตะถามว่าจำเป็นจริงๆไหม ก็ไม่อีกอ่ะ ก็หาตัวละครที่สามารถ buff โจมตีอะไรก็ได้ เอามาแทนยามาโตะก็ได้เหมือนกันนะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรอะไรขนาดนั้นนะ แต่ที่ใส่มาเพราะหนึ่งก็คือมันเป็นสีเขียวอ่ะ คือบอสมันเป็นสีฟ้าไง เพราะงั้นก็ใส่ยามาโตะมาเผื่อไว้เฉยนะ อ่าแชงกลุ่มอันนี้จำเป็นอยู่นะครับอ่าชิราโคชิคุอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะ เพราะด่านบอสเนี่ยมันเจอกับ buff เผาไหม้กับ buff ไอ้เจ้าที่ว่าถ้าหากค่า chain น้อยกว่า สี่จุดห้า เท่าจะถูกลดโจมตีไป ซึ่งไอ้ buff อันเนี้ยผมเกลียดมากผมเลยคิดไม่ออก ล้างออกไปแล้วกัน <laughs> เราไม่สน buff ล้างเลยแล้วกัน มันรำคาญจัดๆนะครับ เห็นไหมตอนนี้คือเป็นแก้วรุ้งครบแล้วเห็นไหมยังไงพอเจอบอสปุ๊บ บอสอ่าพอเจอกลุ่มสามปุ๊บกลุ่มสามเนี่ยก็ไม่สามารถเปลี่ยนแก้วเราออกไปได้ดูนะครับ กลุ่มสามเปลี่ยนแก้วเป็นมืดมนเห็นไหม แก้วรุ้งจะไม่โดนเปลี่ยนออกนะเพราะงั้นก็สบายสบายกลุ่มสามก็มีอ่าเกราะบาเลียก็ช่างมันครับเพราะเดี๋ยวเราเป็นกดอ่านิกะนะอ่ากดเปลี่ยนตัวนามินะครับซันจิแล้วกดไม้ตายทำการล้างของปิดไม้ตายออกไปนะครับ และนิกะอา support ครับฮาจิมา เปลี่ยนแก้วเป็นแก้วของเนื้อนะแล้วก็ลากลงของนิกะเปลี่ยนร่างเป็นนิกะ ก็สามารถตีแบบทะลุเกราะได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวของชิลา ทำการล้าง buff เปลี่ยนแก้วแล้วก็ตีไปเลยครับเห็นไหมมันสบายๆเนาะ support มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร <laughs> และกลุ่มสี่นะครับกลุ่มสี่พ่อของนามิ อ่าตรงเนี้ยพยายามอย่าไปตีพ่อนามิแล้วกันนะ แล้วก็มีเป็นอ่าพลพันโทหรือพลโทหรือพันเอกหรือพันอะไรสักอย่างอ่ะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> อ่ามีเกราะสีรุ้งช่างมันเกราะบาเรียช่างมันเพราะนิกะสามารถเตะทะลุได้เนาะ และช็อตหายไปก็เพราะอ่ากัปตันของนายมิจางครับโซ่หายไปอ่าก็เอ้ยใช่ดิ ถูกเพิ่มโบนัสของไม่ตายหายไปเพราะกัปตันของนิกะนะครับ ตรงนี้ก็กดเปลี่ยนตัวของแชงก่อนนะครับ แล้วก็กดไม้ตายของแชงไปครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวของชิลาครับ เปลี่ยนตัวชิลานะครับเพื่อทำการเปลี่ยนแก้วตรงสีให้กลายเป็นแก้วของรุ้งเอาไว้แล้วก็โจมตีได้เลยครับ
合わせろ。任せろ。
止めてみせる。
พยายามกดอย่ากดเกินนะอย่าไปกดตีอ่าพ่อนายมิจจังนะครับเมื่อพ่อนายมิจจังหรือตัวเดียวก็สามารถฮิวให้เราได้ล้างลดโจมตีออกไปได้นะ ให้คุณกดหนึ่งครั้งกด perfect แล้วปล่อย กดหนึ่งครั้งกด perfect แล้วปล่อยทำงี้นะกดสองครั้งอ่ะยังไงก็ตาย บอสนะครับอารองก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเป็นสีฟ้านะครับ เปลี่ยนแก้วเราไม่ได้แล้วก็ buff ล็อกค่า chain บอสก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะเรา buff ล็อกค่า chain ไว้แล้วนะ และมีเผาไหม้มีการลดโจมตีถ้าหาค่า chain น้อยกว่า สี่จุดห้า เท่าเกราะสีทองหนึ่ง turn นะครับแล้วก็ลด ลด damage ของแก้วถือสีทั้งหมดนะครับลงไปนะตรงนี้ก็ให้กดไม่ตายทุกอย่างที่มีนะซึ่งนิกะถ้าหากกลายร่างเป็นนิกะแล้วกดไม่ตายสามารถล้าง buff ศัตรูได้หนึ่งอย่าง เห็นไหมเกราะทองหายไปแล้ว นิกะล้างได้ <laughs> นิกะ buff โจมตีไปนะครับไอ้ buff เอฟแก้วไปนะครับก็จะมีโซคิงออกมาโซคิงออกมา buff เกาะรุ้งยามาโตะนะครับทำการ buff โจมตีไปและ buff โจมตีที่ขึ้นอยู่กับเกราะป้องกันอันนี้ มีเกราะป้องกันรุ้งโจมตีก็แรงขึ้นนะครับนายมิจางกดไม่ตายล้างของ buff ไม่ตายบอสออกไป buff ไม่ตายบอสเหลือแค่หก turn ล้างออกไปเลยและกดลากลง skill ของ super card นะครับ สุดท้ายนะครับก็ชิราโฮชิคู่นะครับก็กดเปลี่ยนตัวก่อนเป็นสีเหลืองนะแล้วก็กดไม่ตายไปครับ แล้วก็เลือกล้างครับเลือกล้างสอง buff ที่โคตรน่ารำคาญครับนี่แล้วก็นี่แล้วกดโอเค จบครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับก็ปิดฉากโดยใช้นิกะนะเพราะจะมีการตีแบบลัดนะครับก็เป็นกดเป็นอ่าแชงชิลานามิแล้วก็เป็นอ่านามิซันจิแล้วก็ยามาโตะปิดท้ายด้วยนิกะนะครับ ประมาณนี้ครับบอสของ Pirate King นะครับโคตรง่ายเดี๋ยวนี้ง่ายนะ
ごめんなさい、ごめんなさ
อันนี้เป็นทีมที่แบบว่าไม่คูณของนะครับยังไงก็อ่าเอาไว้เผื่อแบบว่าคุณไม่มีตัวละครสิบปีหรือหาเพื่อนนามิจังไม่ได้
い。
หรือหากหาเพื่อนนามิจังได้ก็ใช้เพื่อนนามิจังได้นะ ทีมนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นก็ไปลองจัดทีมกันดูนะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะสวัสดีครับ